หมามันหมูมันไม่ใช่ฤดูเซิงมันละมันทำยังไงอะแม่
มันก็ผสมกันได้ตลอดนั่นแหละลูก ไม่พอไม่แรง
จะเอาตัวไหนไปเสื่องครับหน้า
หลายคน
อ่าบ้านที่แซบนาครับมาดีครับ
ครับครับ
บ้านที่แซบนา
เนี่ยตรงนี้เนี่ย
เอาไอ้ตัวไง
ครับ
มันหมูมันเสื่องกันเองครับผมมันไปเขาแม่เราเอาไปฝังใส่กันวันนี้มันก็เลยเสื่องกันเอง
อยู่หันมันแมวมันหลาย
วันนี้
ก็เลยว่าเดี๋ยวไปทับน่ะ
ครับผมเพราะไอ้คือไอ้ช่วงนี้มันเสื่องกันเองนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เขาขังมันไว้ มันเลยกินไอ้เสื่องกันเองคือว่าตรงไหนนะครับผมมัน
ก็ดีเด้อ
อะไรครับ
ดีเลยเนาะ คอกเดียวกันไหม
ว่าเกิดกันนั่นแหละผมก็ยังงงอยู่คือไอ้นี่ครับคือตอนนี้มัน มันมันบ่ได้เสื่องมันติดลูกมันเบิ่งลูกมันนะครับผม
อ๋อ
เนี่ยแหละผมก็ เบิ่งอยู่ห่างเกิดคือมันหันสิเสื่องมันเสื่องกันเอง แต่ว่ามันสิไปเสื่องตัวแม่มันบ่ได้เสื่องเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็สิมีฤดูที่ว่าผสมพันธุ์มันแม่นครับผมเหมือนกันไหนครับ
สามเดือน
อะไรครับ
สองเดือนสามเดือนเส้นเดือนหนึ่ง
หมูอ่ะ
ครับ
อ๋ออันนี้มันเสื่องกันแปลสูมือครับผม ครับผม
<laughs> ก็เรียกก็เรียกเดือน
แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้มันบ่เห็นบ่ค่อยอันนี้เลยครับผมบ่ได้เป็นกล้อง